ดับเบิลยู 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 คลิปกะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
กระบวนทัพพระเกียรติยศมีพระชาลีเป็นทัพหน้าพระอัยกาพระเจ้าคุงสนชัยเป็นทัพหลังมาถึง เขาคีรีวงกตป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นสถานที่พระเจ้าเวสสันดรพระนางมัทรี บวชเป็นดาบสดาบสินีอยู่ณที่นั้น บรรดาศัตรูทั้งหลายบัดนี้ ได้ประหัตประหารพระราชบิดา แล้วต้องการจะตามพระองค์มา เพื่อ มาฆ่าพระเวสสันดร เข้าตำราตัดรากถอนโคน ไม่ให้มีการตอบโต้อีก เข้าพระทัยอย่างนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายบัณฑิต ที่ยังไม่ได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์ที่เรียกเราเรียกว่าบัณฑิต ยี่สิบสี่ชั่วโมง ห้านาทีอาจ จะโง่ก็ได้ ทั้งๆที่พระองค์ก็บำเพ็ญทานบารมีมามากมาย พระมัทรีมีสติ เตือนพระเจ้าเวสสันดรว่า ลองฟังเสียงสิเป็นเสียงอะไร เป็นเสียง เรียกว่าเป็นเสียงกระบวนทัพจากกรุงเชตุดรแคว้นสีพี ข้อที่หนึ่ง ว่าให้พระบิดาหายโกรธแล้วก็ อดโทษแล้วมารับกลับไปครองเมือง ชายพระนางผุสดี พระชาลีพระกัณหาหกกษัตริย์ได้พบกันได้พลัดพรากจากกันมานานก็จึงสลบลงพร้อมด้วยข้าราชบริพาร พระอินทร์ ทราบดังนั้นด้วยทิพยเนตร ก็บันดาลฝนโบกขรพัดตกลงมา ฝนโบกขรพัดเป็นฝนพิเศษ เป็นฝนฉโลมใจเป็นของเราทั้งหลายไปโปรดพระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรก็คือที่ขณะ ขณะที่เราทั้งหลายได้ฟังอยู่นี้ยกรามัง
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืองานเทศมหาชาตินะครับ
ใน คร
ซึ่งทีมงานกระฉ่อน
ั้งนี
ดอทคอม วันนี้โดยในห้างวิทย์วรุณและคุณโตวัดอรุณนะครับแล้วก็ท่านพลตรีโกศลชูใจนะครับมาร่วมกันเป็นประธานในงานเทศมหาชาติหนึ่งกันนะครับซึ่งมีชื่อกันว่า
จึงพา พระเอกอัคร
ฉอกษัตริย์นะครับซึ่งงานก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับซึ่งทางทีมงานกระฉ่อนดอทคอม
หิสี สุนตลเทพ
อยากให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ป กาศ
ก็ได้ร่วมอิ่มบุญไปด้วยกันนะครับซึ่งงานนี้เป็นงานมหาบุญมหากุศลประจำวัดบางแวก
ขาติย นา เร
ของท่านพระครูธีระธรรมานันท์เจ้าอาวาสวัดบางแวกเจ้าคณะแขวงบางแวกนะครับ
คือ
และรายละเอียดต่างๆนั้นท่านผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับที่ทาง
โส
ดับเบิลยูดับเบิลยู
สิงค
ดับเบิลยูกะฉ่อน ดอทคอม
รประเทศ
Socialcam ก็กะฉ่อน ดอทคอม นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน
สอนพระ
ดอทคอม ถ้าเป็นทาง Facebook ของเราครับที่แฟนเพจ
องค์
กระฉ่อนคลิปเด็ดและอีกหนึ่งช่องทางนะครับ
แล
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยูคลิดอท
้วก
กะฉ่อน ดอทคอม สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านอิู่มบุญกันที่วัดบางแวกทุกๆท่านนะครับ
ระเน ตรด นี่ก็ระจตุร ง ราชเส
สวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม